ครับสวัสดีพี่ยิ้มครับ
แอดยิมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เสียใจนำเด้อคุณแม่บ่ค่ะหรือผู้ใดก็เสีย
อ๋อคุณแม่ของแอดยิมครับพี่สาวแท้ๆของแอดยิมครับผม
ครับผม
ครับ
เพิ่นเพิ่นเกิดอุบัติเหตุมื้อนั้นแม่นบ่
ครับผมเกิดอุบัติเหตุช่วงมือหวยออกพอดี
โอ
อืมวันหวยออกเลยเหรอครับนี่
้
แมนครับอักแรกวันหวยออกประมาณยี่สิบนาที
อืม
นะครับบ่ายสามประมาณบ่ายสามบ่ายสามตรงบ่ายสามนิดๆนี่แหละ
ครับ
นะครับช่วงนั้นแอดยิมก็อยู่หออยู่กำลังรอรุ่นเลขอยู่เนาะ
กัน ครับผม
อ่าครับผมพอดีทั้งหมู่ทั้งอยู่ทั้งตำบลดอนไฮโซเพิ่นทำงานอยู่อบตนะครับเป็นหน่วยกู้ภัยเพิ่นโทรไปบอกว่ารถน้องสาวนี่ครับอ่าเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
เสียหลักลงคลองอยู่หน้าอบตนะครับมาเกิดหลับในนะครับอ่าคือน้องสาวนี่เพิ่นก็เย็บผ้าเย็บหยังนะครับ
อืม ครับ
ถ้าพักผ่อนบ่เพียงพอ
ครับ
นะครับก็เลยเกิดอุบัติเหตุอ่าสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี่แหละครับไปครับผมอ่า
อืม
ก็
เสีย เสีย เสียกี่คนครับผม
เสียสองครับผม
เสียสองเลยเหรอครับโอ้
แม่นไปซี่เสียสอง
เสีย เสียใจด้วยนะครับผม
บาด บาดเจ็บหนักก็คือสองครับ
อืม
ครับพี่สาวคนหนึ่งยังอยู่โรงพยาบาลหนองหานอยู่เด้
เหรอครับ
ครับผม
อืม
ยังรอพารอพายังอยู่ครับ
ครับ
อีกคนหนึ่งได้ออกมาโรงพยาบาลแล้วน้องสาวผู้ขับรถ
ครับ
ครับ
คือเป็นคุณแม่แท้ๆของแอดยิมเพิ่นเสียเนาะ
ครับผม
กะทันหัน
ครับ
ค่ะแสดงความเสียใจนำ
ครับผม
มื้อนั้นกับไปงานอยู่ทำบ่พ้อกันเนาะสวนกัน
ครับขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยโอปอและก็เจโบนะครับที่
ค่ะ
ครับ
ไปซอย
เอาเพียเกเมียหรอบ่
ครับงาน ครับงานเศร้าพนิกิจศพนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดที่จะทำบุญนำแอดยิมหรือว่าบ่ท่านหรือว่าเพิ่งรู้ข่าวขอเบอร์โทรแอดยิมไว้นำแหน่เด้อค่ะให้โทรหาแอดยิมเลยเนาะค่ะเนาะเบอร์โทรแอดตัวใดค่ะ
ครับผม สองแปดสี่
อะ
ฮะ
โอ้เออสู้
<laughs> บอกเลข
บอกเลขบ่นี่
แปดเจ็ด
บ่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ค่ะศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดสี่สาม
ครับ
หัว แม่ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสี่สองสองศูนย์เอ
โอ้ศูนย์แปดเจ็ดสี่สองศูนย์สองสี่แปดหนึ่งครับผม
ศูนย์สอง
เอา
อืม
มา
อีกรอบนะ อีกรอบนะ
ศูนย์แปดเจ็ดสี่สองศูนย์สองสี่แปดหนึ่งครับเป็นเบอร์โทรของแอดยิมนะครับ
โอ
หรือบ่กับเขานะช่องของแอดยิมเนาะแอด
้ครับ
แมนครับผม
สีฟ้ายิ้มพารวยแม่นบ่
ครับอากาเว้าลงๆเรื่องๆว่ากล่าวขอโทษไปว่าจัดงานมาหกหมื่นเลยนะครับเนาะ
ยิ้มรวย
เออ
ครับมันก็
เสียใจนำเด้
ไม่ได้พักผ่อน
ครับก็ยังไม่ได้รับได้นอน
อ
ครับ
ครับสำหรับตัวเลขรถคันที่ไปเกิดอุบัติเหตุเป็นรถคันของน้องสาวครับทะเบียนสามหกศูนย์หนึ่งครับ
ค่ะ สามหกศูนย์อ้าวก็คืออันคล้ายๆทะเบียนแอดยิมแท้ของแอดยิมก็ศูนย์หก
ครับคล้ายๆกันครับ ครับสาเอาไปได้เกโบ
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งครับ
สามหกศูนย์หนึ่งนะครับ
ตายตายสองรอดสองครับ
แอด
โอ้
บ่ว่าฝันเกี่ยวบ่ค่ะ
ยิ้มก็บ่ได้นอนบ่ได้นอนไม่เก็บโบเพราะว่า
ก่อน ก่อนก่อนที่ท่านจะเสียนี่ได้มีลางสังหรณ์อะไรไหม
มีครับฝัน
อืม
อ่ายิ้มกับว่ามันตัวเลขเพิ่นสิมานะครับฝันว่าพ่อพ่อพ่อผู้เสียไปก่อน
ครับ
อืม
เออ
นะครับอ่าได้มาฟักเนื้อนี่ฟักลาบกองไว้กองไว้นี่ครับ
อืม
ฟักแล้วหมาตัวนี้ครับก็ไปกินเบิดก็บ่ได้กินจักเทื่อ
เออ
ครับผมฟักกองกุ้มๆไว้ฟักแล้วยามใดก็หมาก็ไปกิน
อืม
ครับฟักกองได้แล้วหมาก็ไปกิน
อืม
นะครับวันนี้คิดว่าฝันเห็นพ่อน่ะเนาะว่าเลขสิมาเก้าศูนย์งวดที่ผ่านมา
อืม
ครับ
ครับก็ยิ้มก็ไปลงทุนหลายอยู่สลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
ครับแต่ก็ได้ตรวจดอกนะครับอืมว่าเออมันอาจจะถือเลขนั้นเลขนี้ก็หรืออาจจะบ่ถือก็บอกบ่ได้อันที่ผ่านมายิ้มไปดึงลอตเตอรี่หกศูนย์ได้เด้เสียปอ
อายุเล่าเท่าใดล่ะคะแอด
ครับ
อาอายุคนใดครับ
ยิม คุณแม่นี่
คุณแม่แปดสิบหกปีครับ
แปดสิบหกปี
แล้วคุณอันพี่
แล้วพี่สาวล่ะครับ
พี่สาวเด้
พี่สาวหกสิบแปดปีครับ
เสียพร้อมกัน
<laughs>
เสียพร้อมกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ต้นเท่าใดก็คือ
คุณแม่แปดสิบหก
แปดสิบหก
พี่สาว
หกสิบแปด
อือ
เอาคือคือกันเลยอ่ะ
ครับ
หกสิบแปด
ครับ
เลขตัวเดียวกัน
อ๋อ
เลขตัวเดียวกันครับ
เลย
เลขฝาโลงอ่าเลขฝาโลง
อืม
เออ
ของ ของลูกสาวหกหกศูนย์ห้า
ของพี่สาวใช่ไหม
ห้า
ของพี่สาวครับ
ของพี่สาว
ศูนย์หกอยู่ข้างหลังตะยิม
ศูนย์หกอยู่ข้างล่างบอก
แมน
ครับ
ห้าศูนย์หกมาเนี่ย
ห้าศูนย์หกอ่ะตัวเดียวกันเอาเออ
อ่าศูนย์หกหกห้าอาครับ ของอ่าคุณแม่ศูนย์หกครับผมตัวเดียว
ศูนย์หกตัวเดียว
แม่น
อ้าวมันคือคือกันแหละ
ตรงกันอีก
เออตรงกันดีครับ
โอ้ศูนย์หกซื่อๆนี่
ศูนย์หกซื่อๆนี่ครับ
ดวง
ว้าย
ดวงเพิ่นถูกกันไหม
หนึ่งสี่ห้าอยู่ของยาเนี่ย
หนึ่งสี่ห้าบ่
หนึ่งสี่ห้า
อืม
ของยาหนึ่งสี่ห้า
โอ้ของงานหนึ่งสี่ห้าสั่นเป็นหมู่ว่าอายิ้มหลงลืมนะครับเนาะ
อืม
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่ง หนึ่งยาหนึ่งสี่ห้า
แล้วศูนย์หกนี่คืออะไรครับ
เป็นของฝาลงพี่สาว
ศูนย์ ฟ้าลูกพี่สาวครับศูนย์อะไรมันมันหาศูนย์หกครับผมของพี่สาว
โอ้
ครับผมของพี่สาว
คือเสียสองท่านนะครับผม
แก่ไหมครับ เสียสองท่านครับ เวลาเดียวเสียเสียก็เสียพร้อมกันเลยจากคุณแม่นั่งบอกอยู่ดีๆนี่
เนี่ย ครับ
ครับบ้านถ้าสมมติเป็นอย่างไรแอดยิมก็ ก็เลยพอฝ้าวไปแบบว่าเครียดเรื่องรถออกมาไว้ให้น้องก่อน
ครับ
แต่ไปถึงแป๊บหนึ่งเพื่อนที่ทำงานอยู่เพื่อนเป็นหน่วยกู้ชีพเนาะโทรมาบอกว่าพี่สาวกับแม่นี่เสียแล้ว ยิ้มนี่บ่น่าเสียแล้วมีคนไหนเสียได้
อืม
เออกระทันหันเนาะ
กระทันหันครับ
นกกระตกใจว่าเอ้างานศพผู้ใด
อืมกระทันหัน ครับผม
โอ
แล้วก็มาจัดงานอยู่เพราะบ้านเขาบ้านบ่ได้เนาะทางบ้านเพิ่นถือแม่นบ่ไปผ่านหลักบ้านก็เลยจัดงานอยู่บ้านเลขที่ของนางเอบ้านเลขที่ลงท้ายด้วยเจ็ดห้านี่นะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสองเจ็ดห้านะครับยิ้มก็จำบ่ได้
้ ครับครับ อืม
ครับผม แต่ว่าฝันเห็นคุณปู่กับคุณพ่อนี่ก็ฝากแต่น้ำเนี่ยเพราะว่าที่แรกวันนี้ฝันดีแม่นบ่แต่ตอนจริงฝันเห็นเพิ่นเลขเก้าศูนย์สิมา
ครับ
อืม
ครับบัดนี้
เอาเอาด้วยไหมเก้าศูนย์
ฮะ
เอานำแน่เอานำ
เอาด้วยไหม
เอาด้วยครับเอาด้วยยิ้มก็ชอบอยู่ครับ
อืม
ครับกับกับทะเบียนรถคนที่เสียชีวิตนี่แหละครับที่ลงนี่แหละครับ
แม่เนาะ
ครับผม
สามารถไปต่างประเทศได้เลยนะวันนี้นะสามหกศูนย์หนึ่งเนาะ
แม่นครับไปต่างประเทศได้ครับผมครับ
หนึ่งเจ็ดห้าบ่บ้านจัดงาน
แม่นครับหนึ่งเจ็ดห้าครับแม่นบ่ ไอ้บ้านไอ้นางเอบ้านเต็มที่เท่าไหร่ สองเจ็ดห้าครับเคโบสองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้านะครับเด้อครับเพื่อไปเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ครับผมเป็นแนวทาง
วันนี้ก็มาเยี่ยมนะครับ
ครับ
มาเยี่ยมเสี่ยยิ้มนะครับผม
แมน ครับขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยโอปอและก็เคโบนะครับอ่าเคเบิกทรัพย์นะครับที่อ่าแม่นมาบ่เห็นยิ้มอยู่งานงานแต่ว่าก็มาซอยอ่าค่าฌาปนกิจศพทำบุญนะครับอ่าต้อง
ครับ ครับ ครับผม
เขียนเบอร์โทรให้อีกแน่นะ
ขอขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
เขียนเบอร์โทรเขาทั้งใต้
อ่า
อืม
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สี่สองศูนย์สองี
ก็วันนี้ก็ม
สี่แปด
เลขฝาโลงนะ เอฟ ซี นะ ฝากต้อน เอฟ ซี นะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจแก่แอดยิ้มนะครับกับเจ๊แตงโมนะครับผม
ครับผม ครับผม ครับ แล้วก็ขอฝาก
มันไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะ
แมนครับขอฝากขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ
ครับ
ของแอดยิมของแอดแตงโมแล้วก็ของแอดไอแล้วก็ของเสี่ยเอกหลายๆนะครับที่ครับซอยซอยจนแบบว่าเจ้าภาพแทบบ่ได้ซื้อหยังเลย
ครับ
โอ
โอ้
เอฟ ซี เพิ่นมาซอย
้
จัดงานสองศพนี่ครับ
งาน
บ้านเอฟ
ผม
ซี เราใจดีเนาะ
ใจดีครับแล้วก็แตกกำลังมาเบิดเลยครับกำลังมาเบิด
เออ
อืม
ผู้อยู่จังขอนแก่นหนองคายหนองหยังนี่คนก็มาครับผมมาเบิด
ครับ
อืมเป็นงานของคุณแม่กับพี่กับน้องสาวหรือพี่สาว
ครับ เป็น ครับ คุณแม่กับพี่สาวครับ
พี่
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 สาวแอด
สาวเนาะ
พี่สาวคนโต
ยิ้ม
เสียชีวิตพร้อมกันโดยอุบัติเหตุก็แสดงความเสียใจนำ
ครับผมเสียชีวิตพร้อมกันครับแมนครับผม
อาร์ตอายุ
อายุแปดสิบหกกับหกสิบแปดครับผม
ครับ โอ้ เอา
อ่าพี่สาวเกิดศูนย์หนึ่งนะครับเนาะอ่าพศศูนย์หนึ่ง
ครับ นี่นะครับผม ก็มันไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับเนาะ
ใช่ครับอ่าว่าแต่นั้นได้นะครับ
ครับ ขอแสดงความเสียใจนะฮะ
อ่าเมื่อนี้นะครับอ่าเสี่ยวอ้อยเสี่ยวปอกับเกียร์เบิกทรัพย์เพิ่นมานะครับ
ครับ
อ่าก็เลยทำคลิปให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า
ครับ เผื่อท่านให้โชค
อ่าก็เป็นน้ำมันน้ำใจแมน
เอฟซี ยัง
เนาะ
ครับ
บ่ฮู้เนาะ
เผื่อท่านให้โชค
อือฮึ
กับคันเพื่อ
เผื่อ
เอฟซี
คุณยายท่านให้
ยังบ่ฮู้
แมน
โชค
ข่าวเพิ่นอยากโทรหาเนาะ
แมนครับ ครับผม
อืม
อยากซอย
อ่า แล้วยิ้มก็ฝากอ่าหนึ่งศูนย์หกนำเนี่ยเพราะว่ามักอยู่ศูนย์หกเพราะว่าเป็น
หนึ่ง
ท้ายรถเนาะ
รถคันที่แล่นหาแล่นหลังแล้วก็มาตรงกับคันน้องน้องสาวที่เกิดอุบัติเหตุ
สามศูนย์หก
ครับของน้องสามศูนย์หกของผมหนึ่งศูนย์หกครับผม
หนึ่งศูนย์หก
ตัวเดียวกัน
มันมาตรง
ตัว
ท้าย
เดียวกัน
เดียวกันเลย
รถศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกตัวเดียวกัน
ครับอ่าครับผม
จัดหนักตัวไหนนะ
ศูนย์หกครับผม
<laughs> โอ้โห นายกยกให้ดูหน่อยครับ เสี่ยยิ้มครับผม เดี๋ยวให้เสี่ยยิ้มยกให้ดูนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับผม อา อายุผมงงมากเลยแบบ อายุแบบใกล้เคียงกัน
อายุว่านาตรงกันบ่มันกลับสลับตัวครับถึงว่าเป็นหยังคือเสียชีวิตพร้อมกันเสียก็เสียแบบพร้อมกันนี่ขนาดนั่งบอกอยู่ดีคุณแม่แต่ว่าพี่สาวนี่มูจักสติดอก
เออ ครับ นั่งรถไปด้วยกัน ครับ
อ่าก็ไปสิ้นใจแล้วก็ผู้แม่ก็อาจสิ้นลมหายใจกันจากนั่งบอกอยู่ดีอ่าสร้างผู้ชีพเพิ่นก็ซอยเหลือเต็มที่แล้วแต่ว่ามันก็เพราะว่าคุณแม่เพิ่นเป็นคนขี้ตกใจง่ายง่ายอยู่แล้วนะ
โอ้ อ่ะยกให้ดูหน่อยครับ
ครับตกใจ ครับ
อ่า เอฟ ซี ครับผม แคปไว้นะครับผม วันนี้จะเป็นเลข ฝาโลงเลขอายุนะครับผม แล้วก็ทะเบียนรถเนาะ
ทะเบียนรถคันของน้องสาวครับ
ยิ้มเนาะ ครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็มันก็มาแปลกมันก็มาแปลกแต่ว่านี่แหละครับไอ
อายุ
อายุตรงกันแล้วก็เลขฝาโลงของพี่สาวก็มาตรงกับทะเบียนที่เกิดอุบัติเหตุ
อื
แล้วก็มาตรงกับยิ้มที่แลนเรื่องแลนหน้าแลนหลังสินะแลนซื้อของในงานจนงานเซล
ม ครับ ฝาก ฝาก เอฟ ซี เนี่ย ฝากตัวไหนครับ
ศูนย์หกครับผม
ศูนย์หก
ครับ
เอา เอฟ ซี ครับ ฟังชัดๆนะ
ครับผม
ครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
ครับ